สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ดิมาชวนเพื่อนๆกินข้าวอีกแล้วจ้า วันนี้เรากินข้าวกับ ต้มแซ่บเอ็นแก้วนะคะ เอ็นแบบเด้งๆอย่างนี้เลยค่ะ ดีตุ๋นจนเปื่อยเลยนะคะ จะเป็นต้มแซ่บน้ำใสนะคะ แซ่บมาก ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าต้มแซ่บนะคะ จะแบบแซ่บๆเลย ซดน้ำแบบคล่องคอมากค่ะ อร่อย นุ่มมาก เนื้อเด้งๆเงี้ยเดี๋ยวดิตักให้ดู เด้งๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ดีใส่ เห็ดออรินจิเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะเพิ่มความหวานของเห็ดด้วยนะคะ ตักราดข้าว แบบนี้เลยค่ะแบบแซ่บๆชอบมากแบบนี้ เด้ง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 แบบนี้เลยจ้า ครับ แคบหมู <laughs> มีแคบหมูด้วย แซ่บจริงๆ สายเนื้อห้ามพลาดเลยนะคะ อร่อยมากๆ นี่ก็จะเป็นเนื้อ เนื้อเขาก็จะมีความแบบ เป็นเอ็นเอ็นด้วยนะคะ มันจะลายๆนิดนึง เขาเรียกอะไรส่วนไหนดีก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าเอามาต้มเปื่อยนะ อร่อยมาก เด้งดึงเด้งดึง นี่ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อน อยากให้เพื่อนๆได้ลองชิมจังเลย รสชาติจะแบบจะเปรี้ยวแบบสะใจมากเลยค่ะ เปรี้ยวเผ็ดแบบแซ่บมาก สายเนื้อสายแซ่บนะคะ ห้ามพลาดเลย เห็ดออรินจิจ้า ซดน้ำแบบคล่องคอมากๆเลยค่ะ แซ่บ มาจ้าเพื่อนๆ มากินข้าวกับต้มแซ่บเอ็นแก้วด้วยกันจ้า รับรองแซ่บมาก